ไม่ผมจำเสื้อยายได้นะเนี่ย
จำได้ เอ็งเคยเห็นยายที่ไหนล่ะหนู
ไม่ผมจำพวกเรียกยายอ่ะ ใช่ไหม
ยายชื่อยายทองจันทร์
เอาดี ไม่แต่ที่คนอื่นเรียกอ่ะมันไม่ใช่อย่างนี้นะยายรู้แล้วใคร
ใช่จ้ะหนู
ปอบยายเปื่อยหรือเปล่าไอ้หมอเนี่ย ว่าแล้ว ว่าแล้วไง มึงหยุดนะเว้ย มึงอย่าตามกูมานะ ไม่งั้นมึงหลอกกูได้แล้วเนี่ยมึงเนี่ย ดูท่าวิ่งมัน ดูดูทุกคนดู นั่นไง ผมว่าแล้วทุกคน อย่างที่พี่คิงบอกเลยนะว่าไอ้หมอเนี่ย มันจะล้ำเห็นไหม ถ้ามันล้ำแล้วมันจะชี้ สวัสดีครับผม ตั้ม TUM ครับทุกคนซึ่งตอนนี้นะทุกคนผมก็ เข้ามาอยู่ในป่าครับทุกคนก็วันนี้ทุกคน ทุกคนยังผมจะถามทุกคนนะทุกคนยังจำไอ้ชายคนนั้นได้ไหมที่ มันมาบอกว่าอาจารย์ที่จะช่วยองค์หญิงลับแลที่โดนสมิงกัดอะนะ ก็คือคนนั้นนะนะผมไปอ่านเม้นพี่ๆมาพี่ๆบอกเหมือนไอ้เข้มผมก็ลองสืบดูว่าไอ้เข้มคือใครนะผมก็รู้แล้วผมไปถามพี่คิงนะ พี่คิงบอกไอ้เข้มอ่ะ เขาเขาเขารู้จักอยู่นะไม่รู้ว่าวันนี้ผมจะกลับมาหาคนชื่อเข้มถูกไหม แต่ คำพูดคำจาและลักษณะนี่คือเหมือนเลยพี่พี เอฟ ซี บอกผมนะผมก็สืบดูว่า คล้ายๆที่ผมเจอเลยแต่แค่มันแต่งตัวกันคนละแบบนะทุกคน วันนี้คือผมจะลองเข้าไป คุยกับเขาดูเพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนเขานี่แบบว่าน่าจะเป็นคนแบบ ไม่น่ามีพิษมีภัยนะอาจจะเป็นคนดีก็ได้เพราะว่าการพูดการจาของเขานี่คือแบบตลกเลยนะแล้วก็ตลกผสมจริงจังไปด้วยแหละทุกคนโอเคครับทุกคน ก่อนจะรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็น กำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปนะทุกคนไปรับชมคลิปกัน นี่เลยนะทุกคน คือ ผมมา โซนใกล้ๆที่พี่คิงบอกเลยนะว่าไอ้เข้มอ่ะ คือผมไปลองสืบดูแล้วว่า จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะทุกคนที่พี่คิงบอกว่าอาจารย์มูเซอร์อะอยู่กับไอ้เข้ม อันนี้ผมได้ยินมานะไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า นี่มีรอยขุดเห็ดเลยนะทุกคน มีคนมาดูเห็ดมาย่องเห็ดนะ นี่ก็อาจจะเป็นที่เห็ดของพวกเขานะ ซึ่งผมว่านะ เมื่อกี้ทุกคน มีเสียงชาวบ้านด้วยเหมือนน่าจะมา ย่องดูเห็ดหรือเปล่าเพราะว่านี้ก็ เห็ดก็บางส่วนบาง บางพื้นที่ก็ขึ้นเลยนะ แต่แถวบ้านผมนี้ก็น่าจะขึ้นนะผมได้ยินเสียงคนอยู่บริเวณนู้นน่ะ เห็นไหม ประมาณคนสองคนน่ะเนาะ ผมก็จะหลีกออกจากที่นี่ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยว เขาจะเจอเราอีก เพราะว่าจะไม่ใช่คนพื้นที่เพราะว่าป่าตรงนี้ คนหมู่บ้านอื่นก็ ข้ามมาได้ง่ายเลยนะ คือตอนเนี้ยผม ที่ผมกลัวสุดคือรังแตนทุกคน เพราะว่าล่าสุดใช่ไหมผมมาถ่ายคลิปอะ แตนซัดปากผมบวมเลยทุกคนผมอดถ่ายคลิปหนึ่งวันเลยนะ แบบมันบินมันต่อยเป็นรังใหญ่เลยอะรังพวกมันอะ แล้วคนเข้ามาจริงๆหรอ ไม่รู้นะว่าคนเนี่ยมาหาเห็ดจริงไหม ก็ไม่แน่เนาะ ป่าแบบ ก็ ถึงกับรกใช้ได้เลยนะที่นี่ อืม ก็ทุกคนนี่นะ ท่านใดที่รับชมคลิปผมอยู่นะ คือผมจะ ก็เอาของมาให้ทุกคนดูนะ ก็มีทั้งที่ผมมีจะมี เถาวัลย์ผูกนะ ประมาณสองเส้น แล้วก็เถาวัลย์พันเกลียวมีอีกเส้นหนึ่ง คือเส้นค่อนข้างใหญ่เลยเดี๋ยวผมจะ ขึ้นรูปให้ทุกคนดีกว่านี่นะประมาณตรงนี้เลย ก็ประมาณนี้เลยนะรูปที่ผมขึ้นให้ทุกคนดู ก็มีอยู่สามอย่างเลยนะท่านใดที่ต้องการหรือว่าตามหาของพวกนี้อยู่ก็ ทักมาทางเพจผมได้เลยนะเพจผมก็ตั้ม TUM นะ ตั้ม TUM นะ ผมก็เดินป่าผมก็เจอผมก็เอามาเผื่อ เผื่อมีพี่ๆ เอฟ ซี บางคนที่แบบกำลังตามหา ถ้าท่านใดที่แบบว่าตามหา สิ่งใดหรือว่าเถาวัลย์ไม้อะไรก็คอมเมนต์มาบอกผมได้เลยนะถ้าผมเจอแล้วเดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไป นะ ป่าก็ค่อนข้างรกเลยนะตรงนี้ ก็รกอยู่นะ แต่ก็ไม่เท่าไหร่นะ แต่ก็ใช้ได้ ถ้าเดินผิดทางก็แย่หน่อย มองข้างในนี่มันรกหมดเลยนะนั่นน่ะ ป่ามันก็ ตรงนี้ก็ลึกลึกพอสมควรนะลึกกว่า ทุกๆครั้งที่ผมเข้ามาเลยนะ พอยิ่งเข้ามันลึกเลย พอรู้สึกว่าพี่คิงบอกอาจารย์มูเซอร์เขาไม่ได้อยู่ตรงที่ผมเคยเจอตรงนั้นละเขาได้ย้ายมา เข้ามาในป่าลึกกว่าเดิมนะ ไม่รู้ว่าผมมาถูกฝั่งหรือเปล่าแต่ก็น่าจะฝั่งนี้แหละเนาะ เดินกันมาเรื่อยๆนะ โอ้โหเถาวัลย์ยังเหนียวเลย เถาวัลย์สิ โคตรเท่อะ มันม้วนกันแบบ เป็นก้อนเลยเนาะ เถาวัลย์เนาะ ชิ้นใหญ่เบ้อเลยทุกคนเลย ไปทุกคนงั้นเดี๋ยว ผมจะ ลองตามหา อีกสักที่หนึ่งเพราะว่าตรงนี้ก็มันรกไปหน่อยนะ อาจจะหาพื้นที่ที่แบบ เดินง่ายๆหน่อย เพราะเดี๋ยวนี้นี่คือป่าที่เดินง่ายๆนี่หายากนะเพราะว่า มันเป็นหน้าฝนไงป่ามันก็จะ รกไปหมดเลย โอเคงั้นเดี๋ยวเรา ขอลุยกันอีกสักแป๊บหนึ่งครับทุกคนไปกัน นี่เลยนะครับทุกคน ตอนนี้คือ ผมก็ยังตามหามัน เพิ่งเริ่มตามหาใหม่นะทุกคนเพราะว่าฝนตอนแรกฝนตกใช่ไหมตอนนี้ก็เริ่มหยุดไปสักพักแล้วผมก็จะตามหามันต่อนะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะเจอไหม ซึ่งก็ยังอยู่ในป่าแถบเดิมนะแล้วก็แถมรกกว่าเดิมด้วยทุกคน เหมือนมีรังแตน ต่อยหลังผมนะ โอ้แล้วคือที่นี่นี่เวลาฝนตกใช่ไหมยุงอะเยอะมากทุกคนเมื่อกี้ผมหลบฝนแบบ ผมไม่คิดไงว่าฝนมันจะตกใช่ไหม ผมก็หลบ เปียกทั้งตัวเลยตอนนี้ดู เปียกหมดเลยนะ โอ้โหเมื่อกี้แตนต่อยเฉย เสียงอะไรวะ ไม่เสียงใครวะ ฟังใหม่นี้ทุกคนได้ยินเสียง เสียงเหมือนคนแก่เลย
ช่วย ยาย ที่บ้าน จะได้ไหมพ่อหนุ่ม
เสียงเหมือนคุณยายเลยนะ
พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม ช่วยยายด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ช่วยยายหน่อยได้ไหม
คุณยายเหรอ ยายมาทำอะไรในป่าเหรอครับ
ยายหลงป่า
แล้วแล้ว
คงจะพอจะไปช่วยส่งยายให้ได้ไหม
ไม่ผมถามว่ายายเข้ามาทำอะไรในป่าเหรอถึงหลงเนี่ย
ยายมาหาเก็บของป่าแต่เผลอไปเหยียบต้นเถาวัลย์หลงเส้นนี้
ไหน อ๋อมีเถาวัลย์หลง
นี่ยายเอง มาดูไกลๆ
อ๋อ ทำไมเสียงหัวเราะมันสยองจังวะ แล้วยายติดอยู่ในป่านี่นานยังครับ
ยายติดมาตั้งแต่เช้าแล้ว นี่ก็จะบ่ายโมง
เมื่อกี้ ใช่ครับ
จะเย็นแล้ว
เมื่อกี้เขาชี้เถาวัลย์หลงนะ
ยาย ยังออกไม่ได้เลย พ่อหนุ่ม
เอาให้ผมไปส่งที่บ้านใช่ไหม
เอ็งช่วยไปส่งยายที่บ้าน หน่อยจะได้ไหม
แล้วนี่คือ
ถ้าเกิดว่าเอ็งใจดี
อ๋อ ไม่แต่นี่คือ ยิ่งเข้าไปนี่ยิ่งลึกนะยายทางออกมันต้องอีกฝั่งหนึ่งอะ
ยายจำได้ว่า ตอนที่ยายหลงยายมาทางนี้แหละหนูเอ้ย เอ็งช่วยเข้ามาดูใกล้ๆหน่อย
อ๋อครับ ครับผม ได้ครับได้ได้ได้งั้นยายก็ นำทางมาเลยได้ครับ ทางที่ละยายหลงอะเนาะ
ได้เลยจ้ะหน
นี่ไงทุกคน
ู
เห็นไหมเถาวัลย์หลงเส้นนี้
ป่าแถวนี้เนี่ยมันจะรกทึบหน่อยนะ
ครับ
เอ็งกลัวไหม
ก็ ไม่ไม่เท่าไหร่ครับยาย
ถ้าไม่กลัว ก็ตามยายมาเลยจ้า
ครับผม
แถวนี้ เขาเรียกว่าดงเถาวัลย์ผี
เถาวัลย์ผี
หรือว่าโศกผีดุ
โห แล้วยายก็รู้นี่ทำไมยายถึงเข้ามาที่นี่อ่ะ
ไม่รู้เพราะอะไร แต่ถ้าเอ็งอยากจะรู้ ว่ายายมาทำไม ก็ตามยายมาสิจ้าหนู
โอเค มันรกจริงนะอย่างที่ยายพูดแล้วก็ แล้วคือเขาบอกว่าป่าเถาวัลย์อะไรนะ มันเดินไวจังวะ ครับครับเดี๋ยวตามไปครับยายนำไปเลยก็ได้ เฮ้ยแต่ยายนี่คุ้นๆนะ เฮ้ยผมจำเสื้อยายได้นะเนี่ย
จำได้ เอ็งเคยเห็นยายที่ไหนล่ะหนู
ไม่ผมจำพวกเรียกยายอ่ะ ใช่ไหม
ยายชื่อยายทองจันทร์
เอาดี ไม่แต่ที่คนอื่นเรียกอ่ะมันไม่ใช่อย่างนี้นะยาย
ใช่จ้ะหนู
ไม่ผมจำยายได้จริงผมจำยายได้
เอ็งเคยเห็นยายที่ไหนล่ะหนู
ผมไม่เคยเห็นแค่แบบคนอื่นเล่าให้ผมฟังไง
ยายชื่อทองจันทร์ ยายไม่มีพิษไม่มีภัยหรอก
ไอ้สัตว์เอ้ย ผมรู้แล้วใคร ปอบยายเปื่อยนี่หว่าไอ้หมอเนี่ย ว่าแล้ว ว่าแล้วไง มึงหยุดนุ้ย เนี่ยตามกูมานะ
โอ้ตัวทางใต้
โอ้โหเกือบแล้วไงทุกคน
รีบไปไหน
มึงหยุดมึงหยุดไอ้เปื่อยมึงหยุด
บ้านได้ไหมหนู
มึงหยุดมึงไม่ต้องตามกูมาเลยนะไอ้เปื่อย ไอ้เวน ไป ทางใครทางมันไป กูจะกลับบ้าน
รีบไปไหน ไม่ไปส่งยายก่อนนะหนู ยายเดินไปไหวแล้ว
มึงเชิญกลับคนเดียวเลยยาย ถ้ามึงเป็นคนกูก็พอช่วยมึงได้นะนี่มึงไม่ใช่คนไง
ยายก็คนเนี่ยแหละ คงไม่ใช่หมาหรอกหนูเอ้ย มาช่วยยายหน่อยสิ
มึงนี่นะคอยหลอกพวกไปทั่วเลย ดีนะที่กูรู้จักมึงทันน่ะไม่งั้นมึงหลอกกูได้แล้วนั่นน่ะมึงเนี่ย ดูท่าวิ่งมัน ดูดูทุกคนดู นั่นไง ผมว่าแล้วทุกคน อย่างที่พี่คิงบอกเลยนะว่าไอ้หมอเนี่ย มันจะล้ำเห็นไหม ถ้ามันล้ำแล้วมันจะชี้ มึงไม่ต้องตามกูมา เห็นไหมมันล้ำนะมันล้ำเสร็จแล้วก็มันชี้มาหาผม สยองเลยว่ะ
รอยาย
ไอ้เวนเอ้ย ทางใครทางมันเว้ย เฮ้ย เวน มีพิธีกรรมอะไรตรงนี้วะเนี่ย มีเทียนห้าเล่มแล้วก็ตรงนี้จุด
ไม่ไม่ดูยายรำเหรอจ๊ะ
ไอ้ยาย มึงไปไกลๆเลยไป ดูดูดู เฮียท่ารำอย่างสยองอะ ดูดูดู
ยายรำไม่สวยหรือไง เอ็งถึงได้วิ่งหนี
ยาย ผมว่ายายแหละยายไปไกลๆผมเลยไป ไอ้ปอบไป
มาที่นี่แล้ว เอ็งจะไม่ได้ออกไปหนูเอ้ย เอ็งชื่อไอ้ไอ้สิจ๊ะ
ผมเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะยายนะ แต่เมื่อกี้ทางออกอยู่ทางนู้นนะ
เอ็งว่าไงนะ
ไป ทางใครทางมันยาย
มาหายายก่อน
อ่ะ ก็ได้เดี๋ยวผมเดินไปหายายนั่งตรงนั้นนะ
ไม่มีปัญหา
โอเคไป ขอบใจเว้ย ควายทุนกูหลอกบ้าง ไอ้โง่ นี่ไงทางออกผม รู้เรื่องทุกคน โอ้โหเอ้ยปอบยายเปื่อยดีนะที่พี่คิงเนี่ย เป็นคนเล่าให้ผมนะ ว่า ยายเปื่อยอ่ะมันอยู่ในป่าแบบ เออเดี๋ยวผมค่อยอธิบายดีกว่าเดี๋ยวมันจะตามผมมานะทุกคน งั้นก็ท่าน ท่านไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็น กำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยทุกคน โอ้โหเกือบแล้วทุกคน งั้นก็เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ